สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่น Minecraft Dragon Ball Mod กับพี่โบ Steep Family แล้วก็กับเพานะครับ จะเป็นยังไงกันก็ไปดูกันเลยครับวู้เดี๋ยวแป๊บกดตัว G ค้าง
เอออยากดูดิฟิเซอร์แปลงร่างจะเป็นไงเฮ้ยดูดิเอฟเฟกต์มันแม่ง
เห็นป่ะเห็นพลังป่ะ
เห็น
มันเป็นวง
เออเห็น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  แปลงร่างจะเป็นไง
ทำมาวะ เฮ้ย ตัวใหญ่ขึ้นเว้ย
แปลงร่างเลย
เฮ้ยใช่เหรอยังไม่ใหญ่เลย
ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเว้ย เอาอีกรอบ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
มันมีสีล่างใช่ป่ะ มีสีล่าง
เออเออ
ใหญ่โอ้
ไหนว่าจะใหญ่โอ้โห
เอาอีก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 
เฮ้ยฟิเซอร์ตัวใหญ่ขึ้นน่ะแจ๋วว่ะ
เอาอีก
เฮ้ย ใหญ่ขึ้นว่ะ
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยดูดิเฮ้ยมีหัวแล้วเฮ้ย
ใหญ่อีกใหญ่อีกใหญ่อีก
โอ้ย
แปลว่า
จะได้อีก
ร่างสุดท้ายต้องโหดมากแน่ๆเลยไหนดูดิ
เออเดี๋ยว
โอ้ยเคเอา
อ้าว
ดี
เที่ยง
อะไรวะเนี่ย ทำไมกูเล็กลง
ไอ้ร่างนี้แล้วไง
แต่ร่างสุดท้ายโหดสุดไงเฮ้ยดีมาก
เออ
มีเวลาจำกัดไป
ว่าดีว่ะ
มันไม่เห็นมีอะไรลดเลยนะเอ้ยไอ้นั่นลด
อ้าวแปลว่าจำกัด
พลังลดอยู่ไอ้หลอดฟ้า
คนขี้โกงอ่ะ
ถ้าเราฟ้ารถนี้แปลว่ามีเวลาจำกัดนะ
ลดอยู่
ปะ
น้ำสุดยอดแล้วเนี่ยไอ้ขาวหาย
part นี้ครับเราจะออกเดินทางไปสร้างบ้านกันนะครับก่อนที่จะไปดาวดาเมกใช่ปะ
ใช่ เอ้ยก่อนอื่นก่อนไปดาวนาเมกเราต้องหาที่อยู่เป็นหลักก่อนไม่งั้นเราสู้ไม่ได้
เออ
ลาก่อนเจ้าพวกบ้าน
แล้วกด ABC
ลาก่อน พี่โบ๊ทไหนพี่โบ๊ทเราทำเสียงปลอมเสียง NPC แบบลุงพีดิ
เสียงแต่ละคน
ไม่ได้เหรอ
เสียงแต่ละคนเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา
นี่มันแครอทนี่หว่า
ก็แบบว่าปลอมเสียงไงแบบว่า <laughs> จะไปพวกมนุษย์อะไรก็บ้า
อ๋อ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยพวกเรียกแปลอะไรไปเถอะเสียเวลาอยู่กับพี่เนี่ย
ให้ทำใช่ไหมโอเค
โอเค
เดี๋ยวข้าวครับนะครับจะเม็ดแล้วครับ
ไปเฮ้ยแต่ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับลานเทพเจ้านะถ้าเจอ
ข้าวสาลี
ช่างมัน
ลานนี้แน่
เกิดเป็นโกโก้คัน
ตายเก็บแยงกันหมด
มีข้าววีตวีต
ป่ะ ออกเดินทางไปทางตะวัน
วีต
ออกทางตะวันออกทิศลง
พระอาทิตย์ลงมาตะวันตกจ้ะ
ตะวันตก
เฮ้ยดราก้อนบอลโอ้โหพี่โบ๊ทออกไปได้ไงวะเนี่ยโหดร้าย
ไม่ผมไม่เห็นแล้ววะ
ออกเดินทาง จากคนบนกว่านี้
ชา ลา
เอชลา
เอ้ยมันไก่ผมอุ้ยมันมืดอะพี่โบ๊ทผมว่านอนกันเลยไหม จะว่าไปตั้งแต่แรกมันยังไม่เคยมีเตียงเลยนะพวกเรา
นอน ใช่ใช่
ไม่แค่กันมา30 พาร์ทไม่มีเตียงเลยเนี่ย
คิดว่าเราถือทอสกันเลยว่ะไปเอาทอสมาไปเอาทอสที่หมู่บ้านกัน
ถือท็อตไม่ได้ถือท็อตไม่ได้ถือท็อตก็ไม่มีแสงเลยต้องปัก
มี
ไม่มี
อ๋อ
ฮาลามี
ไม่มี
อะไรตกมาวะ
คน
เราได้ลง
ถึงหก
mod Dynamic Light เหรอ
ตกตรงปะ ตรงนี้ไม่มีเตียง
หรือท้อแท้มีไหมมีแสงไหม
นี่มีแสง
เอ้ยนี่ไงต้นไม้ผมผูก
มีแสงวะ
โอ้มีแสงยอม
ไว้อ่ะใช่ป่ะ
ชอลอ
ไหนวะ
เนี่ยต้นไม้ตรงเนี้ยกะเพราตรงเนี้ย
เพชรชอลอ
ไหนว่า dynamic light ฮะใช่
ไหนไปหาแกะกัน
เอ๊ะ
แกะอยู่ไหนอ่ะ
ช่างแม่งเถอะ
ชอลอเพชรชอลอ
เราเดินตามพี่โบ๊ทไปมืดๆแล้วกันนะ
เจอแกะเจอแกะแล้วเดี๋ยวตัดเอาขนแกะเอาไม่ได้ไปตัดแล้วกันไกล
โบ๊ทมีเหล็กพอ
ต่อไปเรา
อืม
อย่าฆ่าแกะนะอย่าฆ่าแกะนะไว้ตัด ไอ้แกะ
เดี๋ยวในแกะ
นี่ไอ้แกะ
ข้าไก่
นี่เป็นแกะไว้เผา
แกะ
กูว่าละพี่โบ๊ทไม่ต้องมีแกะอะไรมันตายชัดๆเลยโอ้
นี่เห็นเป็นแกะจริงว่ะเมื่อกี้
ร่างไก่
สงสัยหลอกหลอนว่ะ
โบ๊ทแม่งกาก
ผีมันเป็นผีหลอกหลอนไง
หีแกะเนี่ย
แล้วทำไมต้องเดินไปทางนั้นด้วยอ่ะ
ก็ เดินกลับก็ได้
ไอ้นี่มันทางตันเลยนี่นะ
เฮ้ย
มาครับมีปลาหมึกจริง
เผาไม้มันตลอดเลยไม้ช็อต
ใช่เหรอ
พี่ต่อยให้
ทุกคนครับไปไหนกันครับ
พี่ล่อให้พี่ล่อให้
ลงมาข้างล่างแล้วลงมาฟาร์มไง ย่า
เผาพี่พามาแล้วเผา
หาไม่เจอทุกคน
ลงมาฟาร์มลงมาฟาร์มลงมาฟาร์ม ผมตีแรงอยู่แล้วตีแรงอยู่แล้วแต่พลังหมดก็ไม่ไหวเหมือนกัน ใช้ดาบเลยวะ มันเฮ้ยเฮ้ยพลังจะหมดแล้ว
พี่โบ๊ทข้างล่างตรงไหนวะพี่โบ๊ทผมหาพี่โบ๊ทไม่เจอว่ะ
พลังหมดจนได้โอ๊ย
ค่ายน้องผมค่ายน้องผม
หมดแม่งโคตรแย่งเลย
ไอ้มีเยอะห่วงทำไมเยอะเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน
จัดไป
อยู่ไหนกันวะ
ค่าชุดเมื่อกี้ได้นี้ได้มาเท่าไหร่วะ
นั่นไงเจอแล้วอยู่นั่นใช่ไหมเนี่ย
กดตรงไหนดู skill อ๋อนี่ไง
เห็นแล้ว เจอแล้ว เจอแล
ต่อไปเราสร้างพลังปล่อยบ้างดีกว่า
้ว
เฮ้ยโบ๊ทลุงข้ามมังกรกัน
ผมมีพลังปล่อยอุ้ยมันเยอะอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ย
อย่าพึ่งดิฆ่าไซเบอร์ก่อนตอนเนี้ย
ถึงบอกไงแล้ว
ลงยานแป๊บ
ลองตายเลยโบ๊ทลองตายมันจะมีหลอดพลังข้างล่างเราจะหมดเนี่ย
โอ้ย พี่บอกว่าเลยตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ไม่เคยตายเลยน้อง
เหรอ ได้ข่าวตายไปทีนึงไหมวะ
ไม่เคย
ใช่เหรอ
ไม่เคย
ดาบตีแม่งเลย
ย่อชาร์จพลัง
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ย เอ้ยมึงจะพักทำไมเนี่ยจะตายเนี่ย
ชาร์จพลังปล่อยเปี่ยง เห็นทำอะไรได้พลังไม่เห็นแรงเลยวะ
ตายไหม
โคตรดูถูกพลังตัวเองเลย
แม่งไม่แรงเลย
เรารอเลือดเรามีเต็ม
พลังสิพลัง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 ดาบ พลังดาบสีทอง
ปล่อยพลัง ปะปะปอแปะ
โดนตีกันแดงเลยใครเนี่ยแม่
ปอแปะ ปอแปะปอแปะ ปล่อยพลัง
แปะ
เอาปล่อยไม่โดนอีก
ทำไมพลังมันบล็อกมันหายไปก็ปิ๊ก
หายบล็อกเดียวอ่ะ
บล็อก หาย หายไปสองบล็อก
แล้วพลัง
ปล่อยพลังรุนแรงมาก
ยังไม่แรงแล้วพลังยังไม่แรงเฮ้ยโจทย์ของเรารอบนี้เราคือการฆ่ามังกรเว้ย
<laughs>
โอเค
เฮ้ยรอบนี้เรียกให้เจ้ามังกรเอา diamond ต่อนะเว้ย เอาดาบ
โอ
เอา diamond
้
ปล่อยไปเหมือนสกินเล็บแมว
เออพลังแม่งอ่อนมากเลยอะอะไรวะ
ขอสักตัวขอสักตัวมาหน่อยเร็วขอสักตัวมาหน่อยเร็ว
เหมือนจะทำ damage แค่ไฮมั้ง
เฮ้ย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  มีตัวอะไรมีตัวอะไรวิ่งหนี
โอ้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 มันลุมกูแล้วโอ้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 
ตายไหมนั่นน่ะอย่าตายเยอะนะตายมันหายากเลย
โอ้ลุมลุมลุมโอ้โดนลุม
เลือดเต็มเลยเว้ย
แปวแปวแปว
อุ้ย
ตาย
เดินล้มเรือจ้า ร้อย
เออ
โอ้ทำไมเดินแล้วรัว
เรียบร้อย
มาแล้วจ้า
เอาอาหารหมด กินแป๊บ
โหเฮ้ยพี่มดผมมันเกิดเรื่อยๆว่ะ
บริโกงสปอนไง
เออเกิดเรื่อยๆเลยอ่ะนี่มันแหลมตามชั้นยอดเลยเนี่ยคนละตัวพี่มดคนละตัว
พลังเท่าไหร่นะ แท็กคลาสโอเค
อุ้ยมืดมองไม่เห็น
แตกแล้วโอ้เออว่ะไม่เป็นไร คอสมี
ปักไฟไว้
ตึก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 
โอ้โหพี่มด มาเรื่อยๆแบบ
โอ้ยไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยมันเยอะอย่างเงี้
มาแบบรัวๆเลยว่ะ
ย
เออรัวๆเลยอ่ะ
มาจากไกลกันอ๋อจะตายแล้ว เต็มเลยตก
ตายตายตอนนี้ว่ะ ตาย ผมก็โดนตี
เฮ้ยเต็มเลยตก
ไปแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมังกรมามังกรมา
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจะโอ้โหมังกรมายิ่งเข้าไปใหญ่เลยครับแป๊บนึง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 โอเคโอ้ยโอ้ยยา อู้สามรอด
อุ้ย ไปแล้วอันก็ไปกลับกันดีกว่า
อุ้ย
เฮ้ย
Enderman นี่ว่ะ
เฮ้ยอันนี้แมนวาร์ป
Enderman
ดีจ้า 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 เฮ้ยพลังลูกไหนวะนั่นน่ะ
ไอ้แล้วว่าไอ้เดสอะไอ้ที่ฟีเจอร์มันปล่อยไอ้ที่มันตัดขาดได้
ยอด โหดว่ะอุ้ยอุ้ยมาเร็วมาเร็ว ดับตีเลยดับตีเลยน้องพี่
ตี ตี
อย่า แบ่งพลังก่อนแล้วค่อยตี เอ้ย
เฮ้ยทำไมผมไม่แปลงร่างเข้าไปสู่มันวะเนาะ แปลงร่างเอามันมาใกล้ๆ
เอาตีไม่ได้แล้ว
อย่า
แปลงร่าง
โอ้
แปลงร่างแป๊บ เอาสักร่างหนึ่ง
ตี อัพอะไรดีวะ
พี่บูทไอพี่บูทไอพี่ บูทไป
เฮ้ยอัพอะไรพวกเอง
แปลงร่างแล้ว
ให้ค่าอัพอะไรกันเนี่ยอัพอะไรกัน
เอาอีกรอบ
ผมไม่อัพแล้วผมจะเก็บตังค์เอาพลังบ้าง
เก็บยังไงวะ
ไม่เก็บตังค์เก็บ
พลังเก็บยังไงอะ
คือไอ้ point อันนั้นที่จะไป
ก็เก็บเนี่ย
up stat ใช่ป่ะเอามันมาจ่ายค่าพลังแทน
เออ
จ่ายไม่ได้ว่ามันต้องการ10อะ
ใช่
ก็นั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็ลองไงลองเก็บไงอัน
ย่อตัวใหญ่แล้ว
นั้นมัน skill ซูเปอร์ไซย่า
ต้องการแค่5
ตายเย็ด
โคตรโหด อุ้ยเวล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  แวบ
นี่มันฟรีเซอร์ร่างสองใช่ไหมมันตัวใหญ่
เนื้อ
คือเสื้อร่างสองก็โหดแล้วว่ะคิดดู
เย้
เออแม่งเป็นฟิเตอร์แม่งโหดมากเลย
สร้างพลังขั้นต่ำที่ต้องใช้มา
เย้
ใส่วงไซเบอร์นี่ใส่วงไซเบอร์ นี่ใส่วงไซเบอร์ ไซเบอร์เยอะว่ะเผา
เยอะดีครับ มันแน่นอน
แม่ง
Spiritual Limit
งานนี้ ฟาร์มมันนะครับนี้
Spiritual Regen
ฟาร์มขี้แตกอ่ะ
ย่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลับกลายเป็นร่างเดิมละ
อุ้ยอุ้ยเจอ
โอ้โห skeleton ก็เกิดมารัวๆเลยว่ะ
skeleton
ตัวจะเล็กลง เล็กลงไหม
โอ้ยโอ้ยเจ็บ มีอัพค่าหลอดพลังปะวะ
ทำไมตัวผมไม่เห็นเล็กลงเลยวะ
เขามีอัพค่าหลอดพลังปะวะ
เล็กลงแล้ว
ยังไงครับ
อัพค่าหลอดพลังอ่ะ
ยังไงอะ
หลอดพลังอ่ะแบบอยากได้หลอดพลังเยอะกว่านี้
มันต้อง สีฟ้านะต้องอัพ willpower
ยู power ดีน้ำมันปะ
โอ้
นั่นมัน willpower
แต่ยู power อยู่ไหนไม่เห็นมีให้อัพเลย
ตายอะ willpower
มีดีครับ
มันมี
ไหนอ่ะ
อย่า
อ๋อนี่ไง
อย่าโอ้ยอย่า
willpower
อย่า อย่า
โอ้ creeper มาตายแล้วตายแล้วฉัน
อย่าพี่ลูก
โอ้ยโอ้ย
ตูม เฮ้ยใจบลูแมนว่ายน้ำได้
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ย skeleton นี่แม่ง
พอแปะพอแปะ
มาจังเลย
ไม่ไหวฮะมันเยอะเยอะมากเลยอ่ะ
มาเยอะไปแล้ว
skeleton มันเยอะอะยิงเดินไม่เข้าเลยเดินเข้าไม่ได้เลย
แต่มันยิงเราก็ไม่เป็นไรว่ะ เราไม่เจ็บ
ใช่ใช่
ฉันไม่เจ็บ
skeleton นะว่ายิงเบาอยู่ครับ
แต่ไซเบอร์แมนตีเจ็บ
เฮ้ยเรามีถั่วเซียนอยู่นี่ว่า
เออตัวเซียนแอปเปิลทอง
ไซเบอร์แมนมาแล้ว ตบแม่งเลย
โอ้ย
ไง
พี่โบ๊ทไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยว
ตบตบตบ
ผมเห็นมันมืดมาก
ตบเรียบร้อยเอาตบใครอะ
ไซเบอร์แมนก็เกิดแบบรัวๆ
ลลลล
หมดแล้วมั้ง
โอ้โห
เหลืออีก2ตัวเหลืออีก3ตัว
ตัวนี้ขอแล้วกัน
ไม่ให้ได้ปะ
ไม่ได้ อือ เรียบร้อย ค่าจะแตะ10แล้ว
ขอแปะขอแปะขอแปะ
เชื่อทีเชื่อทีเออเชื่อที
อ้าวมันตีให้กูอะ
คี regen คี regen นี่ทำยังไงดีอะ ให้มันเยอะๆอะเอ้ยโบทแถวนี้มันทหารรกร้างว่ะ
ควรทำอะไรดี
เราไต่เขาไปลูกนู้นไหมเจอผมเจอมังกร
เฮ้ยมังกรอยู่บนเขาเว้ย
เออ
มองไม่เห็นเลยเอาท็อตกลับมาด้วย
ไต่เขาทำไมว่าน้ำไม่มียานไม่เหรอ
มังกร spawn สองตัวแล้ว เฮ้ยมังกร spawn แถวนี้แล้วครับ เกิดข้างหลังเราเลย
ไอ้ทีมันว่ายถึงก่อน
ไหน
นี่เราตั้งใจจะมาทำอะไรวะเนี่ยกับการมาไกลเบ็ดมาฟาร์ม
จำบ้านได้แล้วครับทุกคน บ้านอยู่ไหน
อุ้ย
อย่า
ตกใจ
ชนบังก
ตกใจ
รตูมอ๋อไม่เป็นไรเอาวิ่งนะกู
แอก
มังกรตามอ้าย เดี๋ยวนะ
เยอะ
เอาไม้ไป
อย่าลาลิก้า
ใช้พลังไม่ขึ้นว่ะ ต้องใช้พลังเยอะมากในการอุ้ย ถูเซียน
มีกดติดพลังมีกดติดพลังวะ
ฮึบ มา เยอะ
เรียนได้พลังนะ
เยอะ
ปล่อยพลังแป๊บปล่อยพลัง
เยอะ ถูเซียนิ
ว ด
เยอะมังกรตัวนี้ขออะไรกันเนี่ย
ทำไมไม่ยอมปล่อยวะ
เยอะ
พลังไม่ปล่อย
ลงทุนมาเยอะแล้วถูเซียน
อย่าอย่า
มันไม่ปล่อย ปล่อยแล้ว
อย่าด้วยอย่า
ไอ้ทำไมไม่ตายสักทีวะ
เหมือน damage มันน้อยอะ
ถูเซียน เยอะ
อืมอืมอืม
เยอะ
อืม
อุ้ยอะไรระเบิด
อืม อืมอืมอืม อืม
มังกรแม่งกินถั่วเซียนไปหลายเม็ดแล้วไม่ตายพี่ตายแล้ว อุ้ย เจ็บ
หัวเซียน กินแล้วเหรอ กินแล้ว
เฮ้ยได้เนื้อมังกรมาด้วยว่ะ
กินมาแล้วกินแล้ว กินมาแล้ว
เนื้อไดโนเสาร์มี
กินแล้ว
เหมือนมันจะเพิ่มอะไรนะพลังให้ด้วย
ใช่เพิ่มทุกอย่างเลยครับ
เวลากิน
โอ้โหได้มา15ค่ามังกรตัวหนึ่ง
บอกได้แค่อันเดียว
โอ้
15 stack เหรอ
ใจเย็นครับ ใช่เอ้ยได้มา5 stack โทษ
โอ้โหโหดมาก
โว้ว
กัน
ยิ่งเวลเยอะเราก็ยิ่งเก็บยากขึ้นครับ
ไหนเวลวะ
ตี
กรรม
แล้วผมอัพสเต็งบ้างดีกว่าวะรู้สึกตีนานไปแล้ว ไม่ตายสักที
อัพสเต็งเยอะแล้วเนี่ยยังตีเบาอยู่เลย
เออให้พลังก็ตีเบาอ่ะ
เออใช่พลังหมดตีเบาเลยอะ
โอ้ยไม่สู้แล้วสเกลเทนแม่ง ยิง นี่โบทางหนีมังกรเลย
ปล่อยแน่
<laughs>
เงินเยอะมากไซเบอร์อยู่ข้างล่างเต็มหมดเลย
เหนือไอ้โบทอยู่ไหนวะ
ตามมาจังเลย
นี่ทุกคนเวลอะไรกันแล้วครับ
32
32
อุ้ย skeleton ไม่ยิงใส่หน้าว่ะอุ้ยช่วยหน่อย
เขาแปลงร่างอยู่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ต้องหาเตียงว่ะเช้านี้
กดตัว R
เช้ามาหาเตียงกันนะ
เออใช่ไม่อยากสู้
เฮ้ยแมงมุมโคตรไวอ่ะโอ้
ไม่ไหวแล้วอ่ะมันยิงไม่เข้าจริงแต่แม่งน่ารำคาญ เดินไปไหนไม่ได้เห็นเป็นฝูงเลย
โอ้เฮ้ยนี่มันจุดเริ่มต้นที่เรามานี่ไหม
โอ้ยเฮ้ย skeleton เว้ย
กะเพราไม่กี่เมฆเหรอ
ครับผม ไม่วิ่งธรรมดาดีกว่า
<laughs>
เฮ้ยไอ้เจ้า skeleton นี่ไง นี่นี่ไง
ย
นี่ไง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยา
ตายแล้วคราวนี้พี่โบ๊ทจบ
skeleton อะไรก็สู้มิวแทงไม่ได้เลยหนีไปไหนแม่ก็โดนยิง
อะไรนะ
จำได้ปะ
อ่ะใช่ครับ
หนีไปไหนก็โดนยิง ให้หนีไกล10 บล็อกแม่ก็โดนยิง
จุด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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่
ไม่สแกนเจนไม่สู้ไม่เอาฆ่ายากโอ้ย
เช้าแล้วเว้ย
พอแปะพอแปะ
น่าจะมีวิธีทำให้พลังมัน regen ไวกว่านี้ มันจะเป็นอะไรที่ perfect มาก
มันต้องอัพไป
อ่ะ
อะไรวะสักอย่าง
อ่ะ อ่ะ
ปล่อยแม่ง
อ่ะ หยอ
กิน
พ่อมอนพ่อ
ไม่ได้
ตายเหี้ยตายเหอะ
มอน
ตาย
พ่อมอนพ่อมอน
เออ เหลือ35แล้วเว้ย
เอ้ย แกเต้นไหม้ไปเลย
เฮ้ยเช้าแล้ว
ไฟไหม้แม่งเลย
เฮ้ย 35 แล้วเย้
ไป
เอ้ย
เมฆสีทอง
เรียบร้อย
เมฆ
ไปทุกคนเดินทางต่อดีกว่าทางไหนต่อดีครับทางนี้เนี่ยไม่ใช่ทางตันแล้วล่ะ
ซูเปอร์แมน
โบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
ตกมานี่อ่ะ
โบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
แมน ไซเบอร์แมน
บอสเฮ้ยอยู่ไหน
ข้าไซเบอร์แมนอยู่
อยู่ไหน
ไซเบอร์แมนโอ้ย
เห็นเรื่องโอเย่
โอ้ย ตาย
โอ้หมูน้อยน่ารักจังเบยน่ารักจุงเบยจุงเบย
ตาย
น่ารักดีจะตาย
จุงเบย หมูน้อย
ทุกคนก็ปล่อย
หมูน้อย
ทุกคนเขาปล่อยพลังได้หมดแล้วครับมีผมคนเดียวที่ปล่อยพลังไม่ได้
อืม เอ้ยผมยังปล่อยไม่ได้
เย่เนื้อหมูไปตัดไม้บ้างดีกว่า
นี่
ใช่เข้มเหมือนกันเลย
ชนอะไรวะ
กระบองเพชรฮะ
นี่
ตั้งแต่เล่นมานี่ระบูตลอดเลยยังไม่ได้เก็บค่าอะไรบ้างเลย
บอกแล้ว
<laughs>
เก็บพวกเหล็กเก็บพวกอะไรพวกนี้ไม่ได้ทำเลยได้ข่าว
ผมบอกแล้วว่าเพชรมีประโยชน์ครับเห็นไหมครับ
เพชรพี่ไม่ออก
ตั้งใจจะขอเจ้าพระเจ้ามังกรอยู่เลยใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม อืมว้าว ไปฆ่ามังกรต่อดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวพี่โบ๊ทจะเก็บต่อใช่ไหมเนี่ย
มา มันเลย
นี่ผมคือมาหาที่อยู่ต่อเลยเนี่ยวิ่งข้ามทะเลทรายอยู่เนี่ย
ข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราบินไปหานาย
บินไปหาเลย
แน่ใจเหรอจะบินเจอ
ไม่เจอก็ไม่ต้องบินไม่ต้องเจอกันชาตินี้
จะเจอหรือจะทีพี
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
โอ้ยโก
เอาละครับนี่ไงเอาชามเพชรตอกหน้านี่ไงนี่ไง ชามเพชรมีประโยชน์
ไหนกระเป๋าไปไหนเว้ย้
โอ เดินกำลังเดินข้ามทะเลทรายอยู่เดินมาไกลแล้วเนี่ย
เขาจะสร้างบ้านทะเลทราย
จุดหมายของเราคือการฆ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สร้างบ้านทะเลทรายเดินข้ามทะเลทราย
เมฆสีทองเดี๋ยวหิวน้ำ
มาเลย
เฮ้ยเจอแล้วเจอดินแดนแห่งใหม่แล้วดินแดนสีเขียวแห่งใหม่อุ้ย
อืม
เออเห็นกระเป๋าละ
อืม
ลองไปหา
ฆ่า มัดมัดสายลม้
อู
มัดสายลม
ตอนนี้เราอยู่กับ
เดี๋ยวมาใส่ลม
ห่างจากพี่โบ๊ทมากเลย
อืมอืม
ใช่หายวัวมากอะ
อืม อืมอืมอืม
เดินมาไกลแล้วอุ้ยแถวนี้แม่งน่าอยู่อะครับมีไก่ด้วย
มีเหวด้วย
เชดมีเหมืองด้วยฮะ
เฮ้ยมีวัวให้กินด้วย
อืม อืม
ฮะ
มีวัวด้วย
ใช่แถวนี้น่า
ผมภูมิใจครับ
จะได้อยู่นะ
อุดมสมบูรณ์แต่ต้นไม้หายไปหมด
เฮ้ย นี่แน่อนุภาพของพลัง
อืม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 
มีใช่ปะ
เย่
โอเค
โอ้ยโอ้ยไซเบอร์ดุมกู
ผมลงขุดเหมืองก่อนนะ
โอเคอ้าวตก
ไม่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 อย่ายิงกู ไม่ไม่
เอิ่ม
รีบเจเลือดเร็วรีบเจเลือดเร็ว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 
คิด ว่าพี่โบ๊ทเขาเป็นอะไรมากไหมครับ
เหลือหัวใจเดียว
ตายนะตายนะ
เออ
อย่านะอย่านะอย่านะ อย่า อย่าเหลือ
ตาย โบ๊ทคุงได้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยครั้งแรกได้มาสู่สวงสวรรค์ สวรรค์ก็ไม่รับรู้
โอ
นี่เห้รอ
ยโบ๊ทแถวนี้ผมมาขุดเหมืองกันแล้วเนี่ย
นี่เหรอเขาเรียกว่าสวรรค์
อืม
นี่เหรอสวรรค์ โอ้ ข้าอยากเป็นแบบนี้ข้าไม่อยากไปไหนแล้ว มันเท่ที่เหลือเกิน
โอเคเสียเหลือเกินนะไปไปพี่โบ๊ทมันต้องเกิดแล้วอยู่บนนั้นแหละ
อืม
เท่มาก
ไปไปจบซีรีส์ไป <laughs> นั่นแหละจบแล้ว happy ending ครับโงกุลตายนะฮะ
Happy ending คนคุณตาย
พระเอกตายนั่นแหละจบ
ติดสวรรค์
เอออยู่บนสวรรค์นั่นแหละไม่ต้องลงมา
อ้าวไม่
จบเกมไหม ไม่ต้องแคร์กันต่อแล้ว
พิกาโล พิกาโล
อุ้ย
พิกาโล
โอ้ยลง
คุยกับข้าสิพิกาโล
นี่ผมเอาอะไรมาขุด
ข้าคิดทำไมจะไม่คุยกับข้า
เฮ้ยลง คุณ Nopee
ฮะ
ลงมาในเมืองแล้วลึกลึกมากเลยอ่ะ
เสียใจว่าเผาพิกาโลไม่คุยด้วย
เหมืองอะไร กำลังไปหาแล้ว
ฮะ ดีมากเลยอ่ะ
พิกาโลไม่คุยกับเรา ดีมาก
นะโอ้ เพียบ ไม่มีเหล็กเลย
พิกาโลไม่ยอมให้เมฆสีทองเรา
มีเด็กเพียบเลยอ่ะ
ทำไมขุดไม่ออกสักที
เวลาคุณในที่มืดมันแสงแยงตา เอาท็อตไหมครับแบ่งกัน
เอามาก็ได้
บายตกสูงจากสูงสวรรค์แล้ว
ขอแลกกับไม้หน่อยได้ไหม
ไม่เหรอมีแต่
บายเลยพูดเสียได้ไหม
stick อะ stick
stick มีแต่ stick
เออนั่นแหละ ขอเยอะๆเลย
มีแค่นั้น
รู้ไหมจ๋า
ก็มีบล็อกแค่นี้
เดี๋ยวจะเอา skill เก็บไปได้10ก่อนลง อยู่บ้านละ
แบ่งกันครับ
เอาไปใส่
อยู่บ้านละ
เอา
พี่โบ๊ทที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยยานฉัน
อยู่บ้านบ้านหลังไหน
บ้าน NPC
โอ้
บ้าน ABC เยี่ยมไปเลยสรุปพี่โบ๊ทไม่ไปไหนเลย
แล้วนั่นนะครับก็คือ Minecraft Dragon Ball Mod กับพี่โบ Steve Family แล้วก็กะเพรานะครับใน part นี้เราก็ได้มาเข้ามาเหมือนมาสร้างเอาพวกรีสอร์ทเพื่อเราจะไม่ได้มาสร้างบ้านกันนะครับก็ตั้งแต่เล่นมายังไม่มีบ้านสร้างเลย <laughs> ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว